ทางด้านคุณไอซ์รัชนกค่ะ ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่า ตอนนี้ตลาดบางบอนเนี่ยพม่าครองแล้วค่ะ ช่วงนี้ไปชมคลิปกันค่ะ
นะคะคนไทยบอกดิฉันว่าไม่กล้าตอบค่ะเพราะว่าบอกไปแล้วกลัวที่จะเดือดร้อนนี่มันตลาดหรือว่ามันแหล่งซ่องสุมอะไรคะทำไมคนไทยจะตอบคำถามแค่นี้ยังต้องกลัวพรรคประชาชนเขตบางบอนของดิฉันค่ะมีตลาดที่เขาเรียกกันว่าตลาดพม่าบางบอนซึ่งมีทั้งคนไทยและคนพม่าตั้งแผงขายของค่ะมีแรงงานพม่ามาใช้บริการเยอะมากนะคะเยอะขนาดที่เรียกลูกค้ากันเป็นภาษาพม่าทั้งตลาดค่ะมีป้ายโฆษณานะคะเป็นภาษาพม่าร้านรวงในตลาดเป็นภาษาพม่าทั้งหมดนะคะและดิฉันได้รับการร้องเรียนค่ะจากคนในพื้นที่ว่ามีแรงงานพม่าเป็นเจ้าของแผงขายของซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องห้ามนะคะสำหรับแรงงานต่างด้าวยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำค่ะ เมื่อไปลงพื้นที่ค่ะในในตลาดเนี่ยดิฉันถามคนไทยที่ขายของอยู่ในนั้นว่าแผงข้างๆที่แหกปากตะโกนนะคะขายของกันอยู่เป็นภาษาพม่าเนี่ยเป็นเจ้าของแผงหรือว่าเป็นลูกจ้างนะคะคนไทยบอกดิฉันว่าไม่กล้าตอบค่ะเพราะว่าบอกไปแล้วกลัวที่จะเดือดร้อนนี่มันตลาดหรือว่ามันแหล่งซ่องสุมอะไรคะทำไมคนไทยจะตอบคำถามแค่นี้ยังต้องกลัวท่านประธานเมื่อดิฉันเดินเข้าไปค่ะพบกับป้ายนี้บอกว่าห้ามถ่ายรูปนะคะห้ามถ่ายวิดีโอถ้าจะถ่ายเนี่ยต้องขออนุญาตก่อนนะคะคือคำถามคือทำไมถึงต้องห้ามเพราะว่าตลาดทั่วไปเนี่ยก็ต้องอยากให้มีการโปรโมตตลาดคนจะได้ไปซื้อขายของกันเยอะๆถูกไหมคะซึ่งดิฉันก็โทรไปนะคะขออนุญาตว่าอยากจะเข้ามาถ่ายร็อกนะคะพื้นที่ในตลาดเพื่อที่จะทำการโปรโมท บอกไปสองอาทิตย์นะคะโทรไปยังไม่ได้รับการติดต่อกลับที่แปลกมากๆไปกว่านั้นค่ะท่านประธานออพอแจ้งเจ้าหน้าที่รัฐนะคะตม.หรือตำรวจเข้ามาตรวจแล้วเนี่ยพอตรวจก็พบการกระทำผิดอยู่เนืองๆนะคะแต่กลับกลายเป็นว่าแทนที่จะบังคับใช้กฎหมายค่ะประชาชนเล่าให้ดิฉันฟังว่าเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้นะคะเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเข้ามารีดไถแล้วก็เข้ามาเก็บสวยมาไถทองพม่าค่ะมาไถแหวนไถต้มหูไถสร้อยที่เขาใส่นะคะถ้าไม่ถอดให้เนี่ยก็เดือดร้อนมีการข่มขู่สารพัดการกระทำที่อุกอาจทั้งหมดนี้ค่ะเกิดขึ้นโดยมีสิ่งนี้อยู่ข้างๆค่ะท่านประธานเป็นจุดตรวจของสน.บางขุนเทียนนะคะดิฉันอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบด้วยค่ะดิฉันไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าถ้ามันไม่ทำตามกฎหมายก็ต้องจัดการเพราะว่าคนไทยนะคะเดือดร้อนแน่นอนว่าดิฉันเข้าใจหัวอกของผู้ประกอบการที่ต้องการแรงงานและก็เข้าใจปัญหาการสู้รบในพม่าดีค่ะว่ากระทบกับชีวิตของพวกเขาแต่การที่ภาครัฐนะคะปล่อยปละละเลยแบบนี้มันกระทบกับชีวิตของทุกคนและคนไทยก็ต้องอยู่แบบตั้งคำถามค่ะว่าจะจัดการกี่โมงรัฐบาลนะคะจะจะจัดการเรื่องนี้กี่โมงคนพม่าที่โดนรีดไถไม่เว้นแต่ละวันนะคะรัฐบาลกรุณาที่จะเข้ามาบังคับใช้กฎหมายด้วยค่ะเพราะว่าอยากให้จัดเก็บภาษีของเขานะคะให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยให้คุ้มค่ากับที่เขามาใช้ทรัพยากรบ้านเราไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะคะจนคนไทยเนี่ยเดือดร้อนแต่ผู้มีอิทธิพลหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่มารีดไถเก็บสวยเนี่ยกินสวยกันจนจนพุงกางค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะนะคะคนไทยบอกดิฉันว่า
รัชนกศรีนอก สสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนนะคะ ก็กล่าวว่าเมื่อไปลงพื้นที่เนี่ยก็ไปถามแม่ค้าที่ขายของว่าแผงที่แหกปากตะโกนเป็นภาษาพม่าเนี่ยเป็นเจ้าของแผงหรือว่าลูกจ้าง ปรากฏว่าคนไทยก็ไม่กล้าตอบค่ะ เพราะว่ากลัวว่าตอบแล้วกลัวจะเดือดร้อน คุณไอซ์รัชนกก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะนี่มันตลาดหรือว่าแหล่งซ่องสุม ทำไมคนไทยจะตอบคำถามแค่นี้ยังต้องกลัวแล้วก็กล่าวอีกนะคะว่านอกจากนี้ก็คือเดินไปเนี่ยพบว่าในตลาดมีป้ายค่ะพี่เก่งเขียนว่าห้ามถ่ายรูป
อืม
แล้วก็ถ้าจะถ่ายรูปเนี่ยต้องขออนุญาตก่อน คุณไอซ์รัชนกก็ตั้งข้อสงสัยอีกแล้วนะคะ ว่าทำไมจะต้องขออนุญาตก่อน เพราะว่าตลาดทั่วไปเนี่ยก็ต้องอยากที่จะโปรโมตตลาด แล้วก็มีการโทรศัพท์ไปสอบถามค่ะ เพราะว่าจะถ่ายวอล์กแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับแล้วก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบแล้วนะคะ ก็พบการกระทำผิดอยู่เนืองๆ แต่กลายเป็นว่าแทนที่จะมีการบังคับใช้กฎหมายค่ะ กลับมารีดไถเก็บสวยกันนั่นเองค่ะ
พอไปดูตัวเลขของแรงงานต่างด้าวจากกระทรวงแรงงานนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขปีที่แล้วนะครับ ก็สรุปว่าแรงงานต่างด้าวในระบบมีทั้งหมดนะครับ สามล้านกว่าคนนะครับ ก็จะแยกเป็นพม่าสองล้านสามกัมพูชาห้าแสนลาวสองแสนหกแล้วก็ที่เหลือก็จะมีฟิลิปปินส์นะสองหมื่นเวียดนาม ห้าพันแปด แต่อันนี้เฉพาะในระบบนะนอกระบบนี่เขาบอกว่า มันไม่รู้ตัวเลขเท่าไหร่ใช่ไหมต่างๆแต่ว่าประเด็นก็คือว่า
ใช่ค่ะ
ไอ้ปัญหาแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาเนี่ยหลายคนเขาก็ตกใจไงว่าเอ๊ะทำไมเข้ามาเยอะจังหนึ่งในนั้นเนี่ยคืออดีตสวสมชายแสวงการ ท่านก็ออกมาโพสต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวบอกว่าต้องรีบแก้ปัญหาก่อนที่จะเสียกรุงครั้งที่สามนะครับ
ใช่ค่ะ ทางด้านคุณสมชายแสวงการนะคะ ก็ตั้งคำถามว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหาต่างด้าวกี่โมง แล้วก็แนะนำให้ใช้สิงคโปร์โมเดลค่ะ โดยบอกว่าทุกจังหวัดที่มีเขตอุตสาหกรรมและโรงพยาบาลตามแนวตะเข็บชายแดน ซึ่งนอกเหนือจากการให้การรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้ว โรงพยาบาลของรัฐไทยเป็นเป้าหมายยอดนิยมของชาวเมียนมา ชาวกัมพูชาและลาวในการเดินทางเข้ามาเพื่อที่จะรักษาผ่าตัดเล็กใหญ่และคลอดลูก ปัญหาดังกล่าวส่งผลกระทบต่อระบบบริการสุขภาพของไทยค่ะ เพราะว่าจำนวนแรงงานข้ามชาติที่มาใช้บริการมากกว่าคนในพื้นที่ ทำให้งบการใช้จ่ายจำนวนมากหมดไปกับการรักษาแรงงานข้ามชาติ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่มีหลักประกันสุขภาพ เป็นเหตุให้มีหนี้ค้างเป็นยอดค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บไม่ได้ถึงปีละ สองพันห้าร้อย ล้านบาท ขณะที่บุคลากรด้านสาธารณสุขก็ไม่เพียงพอที่จะบริการทั้งคนไทยและคนต่างด้าวค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณสมชายยังแนะนำว่าให้ใช้โมเดลที่เป็นโมเดลของประเทศสิงคโปร์ค่ะ โดยบอกว่าถ้าลองพิจารณาจากสิงคโปร์และชาติอื่นๆที่มีปัญหาเดียวกัน สิงคโปร์เลือกใช้วิธีจัดการแรงงานข้ามชาตินี้อย่างได้ผล ซึ่งไทยก็ควรจะนำสิงคโปร์โมเดลมาเป็นต้นแบบ อาทิห้ามเปลี่ยนงาน ห้ามมีผู้ติดตามครอบครัวคู่สมรสและก็บุตร ห้ามแต่งงานกับพลเมืองสิงคโปร์ ห้ามตั้งครรภ์ ถ้าตั้งครรภ์ก็ต้องส่งกลับประเทศทันที ห้ามตั้งธุรกิจของตนเองเป็นต้น หากย้อนดูมาตรการเหล่านี้ในประเทศไทยแล้ว พบว่าในทางกฎหมายและในทางปฏิบัติไม่มีเลยสักข้อ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่จะตื่นเพื่อแก้ไขปัญหานี้ทั้งระบบอย่างจริงจังก่อนที่จะสายไปค่ะ
ครับ อันนี้ก็ความเคลื่อนไหวในสภานิติบัญญัติ